อ่ะมาครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ครับผมนิสสันอเมร่าตัวเก่านะฮะลูกค้าให้เราไปสไลด์มาเนื่องจากนี่เลยครับอ้ายเกียร์ร่วงครับ เกียร์ร่วงนะฮะส่วนมากที่จะเจอกันเลยนะ เคสนี้ก็คือแท่นเกียร์ขาดนี่ขาดอย่างนี้เลย นะฮะแท่นเกียร์ขาดอย่างนี้เลย แต่คันนี้หนักกว่าแท่นเกียร์ขาดครับ ไม่ใช่แค่แท่นเกียร์นะที่มันขาดนะ แต่ หูเกียร์เลยครับ นี่เลยครับ ขาดออกมาอย่างนี้เลยนะรูน็อตนี่ยืดหมดแล้วนะฮะคันนี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกับเกียร์มาหรือเปล่านะ เพราะว่ารูยืดแบบเนี้ยเป็นอาการเหมือนน็อตอะน็อตสามตัวตรงเนี้ยแม่งหลวมหลวมมานานแล้ว แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ ขาดหมดเลยสามตัวไม่เหลือสักตัวครับ ขาดคาลำเลยครับ ขาดคารูเลยแต่ดี้แม่งจะได้ตัดจบแค่แท่นเครื่องแท่นเกียร์นะสามชิ้น เพราะว่าเนี่ยเวลามันขาดหรือมันทรุดเนี่ยมันก็นั่งแท่นอย่างนี้ <coughs> แล้วก็จะบอกว่า เคสแท่นเครื่องแท่นเกียร์ขาดเนี่ย ผมทำคลิปไปหลายคลิปมากแล้วนะฮะก็ไม่อยากจะทำคลิปเพิ่มเติมหรอกแม่งมีคนบอกว่ากูทำคลิปแล้วก็พูดสาธยายไปเรื่อยก็ไอ้คลิปหายกูก็อยากอธิบายให้เข้าใจว่าเออทำไมมันถึงขาดทำไมมันถึงเสื่อมนะ อุปกรณ์มีความเสียหายเพราะอะไรนะไอ้แม่ย้อยไอ้เหี้ยแม่คอมเมนต์มาได้ไอ้สัตว์พูดทำไมยืดเยื้อเสียเวลาเอาไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยกูอธิบายก็ไม่ได้ ไม่อยากได้ความรู้หรือไงนะกูก็บอกว่าเคสเนี้ยกู ทำคลิปไปเยอะมากก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเสื่อมสภาพขนาดไหนควรที่ต้องเปลี่ยนแล้วอะไรยังไงย้อนไปดูคลิปเก่าๆเอาแล้วกันนะฮะส่วนคันนี้ ก็เปลี่ยนชุดแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วก็ต้องเปลี่ยนฝา หลังของเกียร์ด้วยนะครับนะฝาชุดมูเล่นะฮะนี่ฝาชุดมูเล่มันขาดคาอย่างนี้เลยแล้วก็รูหายไปเลยครับเพราะว่า ไอ้เนี่ย ขายึดเนี่ย แม่งสีก็หัวหมูนานแล้วนะไม่ได้เพิ่งสีนะสีจนเนี่ยดูดิแม่งแดกเนื้อหายไปเลยนะน่าจะเป็นมาพักใหญ่แล้วแหละนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าอเมร่า 1.2 คันนี้นะผม เจ็บหนักแน่นอน โอเค รู้เรื่องจุกรู